ข้าคือนักดาบดำคิริโตะคิริโตะใน Stardust Burst ตีนี่ไงตีหัวแตกอย่าเลยแกจะสู้กับนักดาบดำผู้นี้แล้วนี่ไงล่ะฟันหัวขาด เล่นนะนี่แกเนี่ยแค่ดาบพอเบาๆก็พอ Stardust Burst ตีม เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด10จอสามารถโหลดเกมต่างๆในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Sword Art Online variant showdown นะครับวันนี้จะมาบอก tier ตัวละครแล้วก็ตู้ไหนควรเปิดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าหมีเคยเล่นไปแล้วนะเพื่อนๆลองไปดู search ดู YouTube เลยไกด์หมีมีแทบทุกอย่างอะคือหมีจะบอกว่าหมีจบแทบทุกคอนเทนต์แล้วอะแต่ว่ามีตอนหลังๆคือมันหมดในส่วนสัญญางานแล้วด้วยแหละหมีก็เลยเลิกด้วยนะครับแล้วก็ตอนนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วอะเหมือนเกมมันตันมันไม่อัพ patch ต่อเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำจากประสบการณ์ที่เล่นนะคือเกมเนี้ยหมีบอกตรงนะเกมเนี้ยตัวไหนก็เล่นได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีฝีมือ parry เก่งสามารถสไลด์หลบจังหวะ perfect dodge ของบอสได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ทุกตัวเลย แต่ว่ามันก็จะมีตัวที่โกงที่แบบว่ากดไม่กี่ปุ่มมันก็เก่งเลยอะไรอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราก็จะพูดถึงตัวพวกนั้นนะเนาะ คำถามแรกก็คือคนที่เล่น lag ทำไงครับกดขวาล่างเลยครับอันนี้ขออนุญาตสอนเพราะว่าหมีเล่นใน iPhone หมีก็ lag นะ กด setting ครับผม
設定の変更ができますよ。
ปรับเลยครับGFX มีเอา low หมดเลยเนี่ยมีปรับ 3 P F FPS นะครับแล้วก็เสียงก็เบาหน่อยประมาณนี้นะครับอันนี้ถ้าปรับตามนี้ไม่น่าจะ lag แล้ว ถ้า lag ก็ต้องไปเล่นในคอมแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่า RID ยังไงก็เล่นผ่านมาประมาณจบ tutorial มาครับมันจะให้เราเปิด scroll เพื่อนๆกดตรงนี้เลยคำสั่งที่เป็นรูปดาบขวาบนเห็นไหมครับ ตรงนี้รับมาจะได้ตั๋วและได้ของต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่เปิดกาชาเลยครับคำสั่งที่2
何が手に入るでしょうか。
เขาจะให้ตั๋วมาทั้งหมดก็คือเปิดมิโตะเปิดหามิโตะเนี่ยได้5ครับแล้วก็ตู้ที่3ได้อีก1แล้วก็ ticket มีเปิดอยู่อีกประมาณ5ตั๋วแต่เขาจะให้ตั๋วเราที่สามารถเลือกตัวละครได้นะอันนี้ไม่ต้องถามเลยครับตัวไหนเก่งสุดใช่ไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้ดูเลยคือหมีลองไปลอง test มิโตะแล้วว่ามิโตะมันโกงมากเลยนะมัน11 combo แล้วก็ตีไกลโคตรครับ แบบตัวอื่นมันไม่มีทางตีไกลได้ขนาดนี้มีมิโตะอ่ะ ถ้าจะมีก็มีซีนอนแต่ซีนอนมันแบบมันต้องตั้งป้อมยิงอ่ะมันหลบไม่ได้นะมิโตะคล่องกว่าเยอะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier ตัวละครเลยแล้วกันนะครับ ก็ตัวแรกก็ SS ก็มิโตะต่อไปตัวคิริโตะ เวอร์ชั่นนักรบดาบดำนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นเลย แต่ว่าโกงสุดตอนนี้ให้มิโตะลองมาก็คิริโตะนะครับ ถ้าเกิดสมมุติอยากเล่นสบายก็พยายามรี ID ให้ได้มิโตะครับ แต่จริงๆเล่นผ่านด่านเรื่อยๆ มันก็ผ่านด่านง่ายนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอาตั๋วฟรีเนี่ยที่เขาให้มาไปเลือกคิริโตะใช่ไหมครับ มันก็ได้ SR 3 ตัวมันก็เล่นง่ายแล้วอะ วิธีการเลือก SSR ก็ให้มาตรงหมีเลยครับ นี่ SSR Exchange ครับ เห็นป่ะมันจะมีให้เราเลือกตัว ก็เราก็ดูเลยครับ ตัวไหนที่เราเอาจริงๆเอาตัวอวยก็ได้ แต่หมีชอบคิริโตะนะหมีก็จะเอาคิริโตะนะครับนักดาบดำ คิริโตะนั่นเองนะครับ
いいアイテムが
จริงๆชอบอาซึนะสุดนะ แต่คือ คิริโตะแกแข็งแกร่งครับ บอกได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราดูส่วนการจัดทีมถามว่าไม่รีเล่นเล่นได้สบายมากเลยครูมิจะบอกว่าเวอร์ชันเก่าที่หมีเล่นเขาไม่มีแจกขนาดนี้นะ อันนี้ SSR 2 ตัวแล้วก็มีในส่วนตัวแจกก็เท่ากับ SSR 3 ตัวก็คือเล่นแบบสบายเลยครับ
準備が
นี่เห็นไหมเขาก็จะให้เจ้าNew Start คิริโตะ New Start คิริโตะนี่หมีจำได้เมื่อก่อนต้องเติม pass ส่วนWheel of Fire อาซึนะนี่จะเป็นในส่วนภาพ movie ต้องเปิดตู้เมื่อก่อนเปิดยากโคตร ตอนนี้แจกกันอย่างนี้ก็สบายเลยครับผู้เล่นใหม่นะ นี่นักดาบดำคิริโตะครับถ้าพูดถึงคิริโตะก็ต้องเวอร์ชันนี้อย่างเดียวนะครับแล้วเราก็เอาคิริโตะตัวนี้มาด้วยเห็นนะจะช่วย buff ด้วยนะครับจริงๆมันเป็นตัว buff แค่เนี้ยเห็นนะเราก็ได้ SSR 3 ตัวแล้วที่สามารถแบกเล่นได้ทุกคอนเทนต์แน่นอนครับ แต่ถ้าอะไรถ้าเกิดสมมติเพื่อนผ่านด่านยาวๆก็ไปเปิดหามิโตะอีกตัวหนึ่งแค่นี้ก็ end game แล้วเห็นไหม ง่ายๆเลยโอ้โหคิริโตะตัวกลางคิริโตะมันต้องนี่นะครับไม่งั้นมันไม่ใช่คิริโตะนะคิริโตะเวอร์ชันอื่นมันก้องแก้งเวอร์ชันนี้แหละของจริงนะครับประมาณนี้ ก็อย่าลืมใส่การ์ดใส่อะไรให้แบบเทปทูด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้หมีเปิดไปหมดแล้วเห็นป่ะหมีไม่ได้ SR มันออกยากนะมันออกยากก็อันนี้เพื่อนๆลองดู เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวิธีรีแต่ว่าหมีจะบอกว่า iOS รีไม่ได้นะหมีลองแล้วอะแต่ไม่รู้คนอื่นอาจจะทำได้ วิธีรีกด delete account แต่ว่าเกมนี้มัน Bandai มันเรื่องมากครับเพราะเวลาเรากดลบไปเสร็จใช่ป่ะมันจะยื่นเรื่องไปที่เว็บ Bandai เราต้องรอ 30 กว่าวันเลยมั้งเพราะนั้นหมีไม่แนะนำ iOS ไม่แนะนำให้ไปรีในเครื่องนะ iOS ก็ แต่ Android รีได้ครับ Android ก็แค่ลบข้อมูลในเครื่องนะครับเดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้นให้ดูเนาะ อันนี้เพื่อนหมีทำเลยเนี่ยเพื่อนหมีทำเนี่ย เข้ามาที่แอป Info นะครับ เสร็จแล้วก็ clear all data เลยครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่า delete all data เสร็จแล้วพอเข้าเกมมาก็กด restore account แค่นี้เล่นได้แล้วสำหรับ Android ทำตามนี้ได้เลย ถ้า iOS อยากจะ re ID หมีแนะนำว่าไปรีในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ควรเอาอย่างเงี้ยจะง่ายสุดแล้วประมาณนี้นะครับ ขายได้ตัวที่ขายได้หมีมองว่ามิโตะมิโตะขายได้มิโตะแม่งโกงเดี๋ยวหมีไปเล่นให้ดูดีกว่า ตีไกลมาก แล้วก็ท่าของนาง combo 11 ฮิตเลยนะ คือตัวมิโตะควรเป็น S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  3ตัวนะ ตัวอื่นแค่ S S เท่าที่มี test นะครับ
サポートは私にも。
เนี่ยท่าแรกเนี่ยนะตีไกลดูดิไม่ต้องเข้าเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้โหหลบไม่ทันฝีมือตกไปเยอะเขาไม่ได้เล่นนาน <laughs> แต่ยังพอเฮ้ยหลบแชม ยังได้อยู่เนี่ยท่าแรกมันโกงเห็นไหมครับเนี่ยตีไกลมาก3ฮิต4ฮิตโอ้โหเฮ้ยชุบหลบ เกมนี้มันต้องหลบให้จังหวะ perfect นะครับเฮ้ยชุบนี่หลบมาหลังครับ เนี่ยท่านี้ตีโคตรกว้างตีโคตรไกลดูดิหู เนี่ยบอสยังโดนเลยอยู่ไกลอ่ะดูดิ ตัวอะไรโกงมากเพื่อนๆลองดูดิ นี่หมีไม่ได้อวยมิโตะนะครับชอบหลบครับ โอ้ยเต็มเต็มคล่องเลยนะเล่นมากเกินไปดูท่านี้หมีมีอ๋อท่านี้มันจะล็อกโซ่ครับท่านี้จะล็อกโซ่ อาสุนะหนูมาแล้วค่ะ อาสุนะตัวนี้ก็ตีแรงมากครับตีแรงมากแต่ว่าโดยถ้าเกิดถามนะหมีก็ว่ามิโตะแม่งโกงสุดเฮ้ยเอ้ยสวิตชิ่ง เออเคียวเห็นไหมดูดิ ตีไกลจริงๆเคียว อันนี้ครับ11ฮิตเดี๋ยวดูนะหูดังปั๊บปั๊บปั๊บนี่ หนีไปไหนครับหนีไปเคียวหนูก็โดน อุ๊บอุ๊บอ้าวท่าไม่ตายแล้วแต่ลองดูท่าไม่ตายมิโตะดิไม่เคยใช้ มิโตะเป็นตัวละคร อ๋อมันกดสวิตช์ได้อ๋อมีลืมอ๋อเราสามารถกดใช้ท่าปิดได้นะเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวมันตาย กดกลับได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอยากใช้ท่าไม่ตายมิโตะนะครับตรงนี้แล้วก็กดท่าไม่ตายตรงไหนวะ บอกแล้วไม่ได้เล่นนานนะเอ๊ะท่าไม่ตายมันกดตรงไหนอ๋อมันต้องให้อีกฝั่งหนึ่งล้มก่อนใช่ไหม มันไม่ต้องแล้วครับอย่างนี้ก็ฟันไปเลยแล้วกัน เอาเรียกว่าถ้าอยากสบายก็เอามิโตะมาตัวหนึ่งพูดจริงๆตัวอื่นนี่คือแบบมันต้องเข้าใกล้หมดอะตัวอื่นมันต้องเข้าใกล้หมดนะแต่มิโตะไม่ต้องเลยคือหมีจะบอกว่าด่านนี้ที่หมีเคยเล่นจบมาทั้งหมดเนี่ยด่านเดี๋ยวหลังๆอะเล่นแบบยากอะเข้าใกล้มอนยากมากครับคือเราต้องหลบแบบจังหวะเป๊ะเลยถ้าหลบไม่ดีก็ทีนึงครึ่งหลอดอะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวละครยิงไกลจะดีมากครับอันนี้หมีบอกได้เลยเล่นยาวได้เลยมิโตะให้ S S S สำหรับหมีโอเคครับ อันนี้หมีก็ เดี๋ยวไปรีวิวทีมให้ดูตาหนึ่งแล้วกันทีมคิริโตะ แต่ความง่ายยากง่ายหมีก็ให้มิโตะง่าย
当然ですね。
ก็คืออันนี้มีเห็นภาพเลยไงด่านหลังๆ monster โหดใช่ไหมดับหาตีทีสองทีตายอย่างเงี้ย เรามีมิโตะเราก็หมุนเคียวไกลๆมันจะตายยังไงใช่ไหมล่ะถ้าเกิดเทียบกับพวกคิริโตะที่ต้องเข้าแลกตลอดนี่ ต้อง step นะครับก็เลือกเอาแล้วกันแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ยังไงก็เล่นได้หมด ยังไงก็เล่นได้หมดครับเพียงแต่ว่ามิโตะมันจะง่ายก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวทีมสักรอบหนึ่งนะครับ จริงๆนี่บอกเลยนะว่า เขาแจกตัวมานี่คือทำให้เล่นง่ายมากจริงๆหูสมัยก่อนนะต้องใช้ตัว SR ตัว SR ตัว R 3ตัวจำได้เลยเล่นยากกว่าตอนนี้เยอะ อ๋อเพื่อนๆสามารถที่จะเอา ID บันไดเก่ามาได้นะแต่หมีลืม ID หมีลองใส่แล้วจำไม่ได้หมูมันนานมาก2 ปีอะ เพื่อนๆสามารถถ้าจำได้ก็เอา ID เก่ามาใส่ได้นะครับก็จะได้ตัวละครเก่าเลยสบายเลยถ้าปั้นมาถึงเลเวลแล้วนี่ข้าคือนักดาบดำคิริโตะคิริโตะในสตาร์บัคเบิร์ดตีมนี่ไงตีหัวแตกอย่าเลยแกจะสู้กับนักดาบดำผู้นี้แล้วนี่ไงล่ะฟันหัวขาด เล่นนะนี่แกเนี่ยแค่ดาบพอเบาๆก็พอสตาร์บัคเบิร์ดตีม เห็นปะตัว SR ที่เขาแจกมันตีแรงมากครับมันเล่นง่าย SR 3ตัวนี่คือหมีบอกเลยนะอาจจะเริ่มตึงๆตอนด่าน hard อะด่านนี้คือนี่ ค่ะคือเทพทูยังไงล่ะ อ่ะก็เอาไปว่าหมีก็มีมารีวิวระบบเกมต่างๆแล้วก็ tier ตัวละครนะครับแล้วก็วิธีลบ ID ประมาณนี้นะครับเอ้ยวิธีรี ID ดิประมาณนี้นะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Sword Art Online variant showdown ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีพูดคุยแลกเปลี่ยนสาวกเก่าที่เคยดูหมียังอยู่ไหมเนี่ยมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยเร็ว